สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Love Bitcoin อย่างแรกก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้พลาดคลิปมีประโยชน์จากช่อง I Love Bitcoin ด้วยนะ โอเคครับผม ก็ ต้นคลิปก็จะเปิดประมาณนี้นะครับผมนะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บไซต์ขุดเหรียญ Bitcoin ฟรีนะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามาใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมขุดไว้นานแล้วนะครับผมนะแต่สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็มาใหม่นะครับผมนะ ก็ ลิงก์สมัครนะครับ อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะสามารถกดมาสมัครกันได้ สามารถขุดทั้งในมือถือหรือ คอมพิวเตอร์ได้นะครับ ก็สามารถมาขุดกันได้นะครับผมสายฟรีไม่มีอะไรมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็นั่นแหละนะครับผมนะโอเค มาดูกันเลยนะครับผมนะสำหรับสายฟรีนะครับผมนะก็ขุดกันไปยาวๆเลยนะสำหรับสายฟรีนะครับผมนะขุดเหรียญบิตคอยกันไปโอเคนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะสามารถกดเข้ามาสมัครกันได้นะครับ อย่างแรกก็ให้เราได้ทำการกดลิงก์เข้ามาก็จะเจอกับหน้านี้ ตรงนี้นะครับก็ให้เราทำการใส่ที่อยู่ Bitcoin นะครับผมนะแล้วก็กด start meeting ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวจะแปลภาษาไทยให้ท่านผู้ชมได้เห็นดูก่อนนะครับผมนะ ก็แบบจะมีแบบการซื้อแรงขุดด้วยนะ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะมันสามารถถอนได้จริงอยู่มั้งเพราะว่าเว็บนี้เปิดมานานนะครับผมนะอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างป่ะ let's go ผมนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมได้ทำการเริ่มขุดกันเลยนะครับผมนะแบบเข้าไปดูในตอนที่เรามันกำลังขุดอ่ะโอเคป่ะไปดูกัน นี่นะครับพอเข้าสู่ระบบมาก็เจอกับหน้านี้ใช่ไหมนี่ผมกำลังขุดอยู่นะครับ ชื่อว่าเว็บมิโซนนะครับผมนะ ก็โอเคเลยนะครับผมนะส่วนของตรงนี้นะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับมิโซนตัวนี้ก็โอเคนะครับผมนะประวัติก็นี่นะครับผมขุดมาแล้วนะครับ ก็ถ้าถอนได้นะครับผมนะ ก็จะ ได้จริงสุดยอดมากๆเลยรับรางวัล 5 BTC ฟรีนะครับผมนะ รับส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็สามารถรับฟรีได้นะครับผมนะก็คือ มันจะได้เกี่ยวกับอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ มันจะเป็นโบนัสประจำวันนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเขาก็จะสุ่มนะครับผมนะ เราจะได้รับแรงขุด ไม่บอกนะครับแรงขุดเท่าไหร่เนี่ย แรงขุดตรงนี้ก็ไม่บอกแต่ จะขุดรายวันได้ประมาณนี่เลย BTC ตรงนี้ก็สามารถลองมาดูกันได้นะครับผมนะก็สายฟรีนะครับขุดกันไปชิวๆครับตรงนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะครับไม่แนะนำเลยนะตรงนี้คือไม่แนะนำแม่นะครับผมนะก็นั่นแหละครับเดี๋ยวเรามาดูการจ่ายเงินของเขานะครับผมนะ การจ่ายเงินที่อยู่อะไรต่างๆนะครับนี่ ก็นี่เลยนะครับผมนะ28 กรกฎาคมนะครับเฮ้ย วันนี้เลยเหรอ คนถอนไปก็เยอะเลยนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้เยอะจริง นะครับ ดูดิครับ อันนี้กำลังโหลดเพิ่มนะ โอ้โหวันที่27ก็มีนะครับผมนะนี่เห็นไหมครับเว็บนี้คือ ยังไม่บินนะครับ น่าจะยังไม่บินแหละนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสำหรับของเขาเลยนะครับแล้วก็มีคำถามที่พบบ่อยด้วยนะครับผมนะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับสามารถมาขุดกันได้นะครับผมนะคำถามการลงทุนก็ไม่แนะนำนะครับผมนะเขาบอกว่าจะมีค่าธรรมเนียมคงเหลือครับ 0.05 ในการธุรกรรมและจะถูกลบออกจากคงเหลือ เฮ้ย ก็ค่าธรรมเนียมใดบ้างที่จะธุรกรรมภายนอก จะมีค่าธรรมเนียม 0.5 สำหรับการธุรกรรมทั้งหมดและจะถูกลบออกจากยอด เฮ้ยบัญชีของเราจะสร้างบิตคอยน์ถึงได้แล้วโอ้โห คือเดี๋ยวเรามาดูส่วนของการถอนกันก่อนเลย นะในส่วนของตรงนี้โอเค ส่วนของการถอนเนี่ย ถอนสำเร็จ ก็คือยังไงอ่ะ มันให้เราชำระค่าบำรุงด้วยเหรอ เอ้ย อันนี้ผมไม่รู้นะว่าฟรีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขั้นต่ำในการถอนก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ซาโตชินะครับผมนะก็สามารถเรามากดถอนกันดูได้นะครับไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับผมนะเหมือนจะเสียค่าธรรมเนียมนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมนะไม่รู้ว่าฟรีจริงหรือเปล่านะแต่ขุดฟรีจริงอ่ะแต่จ่ายเนี่ยต้องเสียใช่ไหม อันนี้ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับผมนะนี่ก็ขุดมานานแล้วก็ไม่รู้นะครับนะแต่เว็บก็ ถ้าสำหรับใครที่เข้ามาดูและยังไม่รู้อ่ะก็คือมาใหม่นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง I Love Bitcoin ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผมนะก็นั่นแหละสามารถลองมาขุดกันดูได้นะครับผมนะสายฟรีไม่มีอะไรบ้างโอเคแล้วเจอกันสวัสดีครับผมไป let's go ครับผม